เชือกเส้นนี้บ่ครับเชือกเส้นนี้บ่ครับ
ครับนี่แหละช่วงนี้แหละผมออกมา
เสียงมัดเฟี้ยงตัวนี้
อืม
นั่นละเสียงมันเพียง
โอ้เป็นตาย่านเถอะ
เชือกอันใดก็
พี่น้อง
ถ้าเพิ่น
คนชิงลุก
ตั้งใจเพิ่นก็
สี่สิบเอ็ดปีงวดแรกก็เก้าสองครับ งวดสองนี่ได้ เก้าหนึ่งครับ
ครับ
บัดงวด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ
ฝัน้
อยู่แท้ตัวสี่ตัวนี่
วันนี้ผมก็เลยมาเอาเสียกบานก็ได้เลขตัวนี้บัดเมียผมก็ฝันว่า เขามาหุงข้าวหุงน้ำกินอยู่บ้านเต็มเฮียนเลย
อืม
ครับ
บ้านเลขที่มันก็สิบเจ็ดเนาะ
งวดงวดที่แล้วอาจารย์ก็เอาเชือกเส้น
อืม
เส้นนี้บ่ครับเช่นนี้
เดียวกันนี่บ่ครับ
เช่นนี้เช่นนี้
แหละครับผมก็ฝันว่าได้ผู้หญิงเด็กหน่อย
อ๋อ
ไอ้แต่ว่าได้ผู้เดียวฝันมือเดียว
ครับ
อันนี้ฝันสี่มือกับสี่คนสี่คนนะคนละมือนะฝัน
โอ้ เปลี่ยนกันเลย
ฝันแบบเดียวๆกันเลย
เปลี่ยนกันนอนเลยสี่มือมือละคนละคนเลย
เออว่าบ่ ว่าบ่เอาบัดนี้แม่มันก็อยู่หลังมาสู่ไงก็เลยกอดข้อไป
เอาวันนี้เขามาอยากมาอยู่น้ำบ่
นั่นล่ะ สี่มือเลยเด้
ครับ
งวดงวดแรกนี่ฝันจังใดก็ครับ ได้แล้วได้ตัวเลขตัวใดก็
ก็
ก็ผู้หญิงจะมาอยู่ด้วยเหมือนกัน
คือกันฝันลักษณะเดียวกัน
ครับฝันคือกันแต่ว่าได้ผู้เดียว
ครับ
ได้ผู้เดียว
ได้คนเดียว
เด็กหน่อยมาผมก็กอดข้อเลยมันว่าผมเฒ่าปานนี้ผมว่า เอาไปเลยไปเลยผมมาอยู่เอาเนี่ยนะ
อืม
ก็ได้เก้าหนึ่งเห็นบ่
เก้าหนึ่งตรงๆเลย
มันก็เลยออกเก้าหนึ่งอืมแม่น
ครับงวดนี้ก็เอาเสียกเส้นเก่าเฮ็ดอีกเนาะ
ครับก็เสียกเสียงเก้าครับ
แล้วก็ไปฝัน
เออมันก็ได้เก้า เก้ายังเก้าสี่ เก้าสี่สองศูนย์นี่เนาะ
ตัวเดียวเลยบ่ครับผม
สี่เก้าสองศูนย์
อู้
เอาเดี๋ยว
ในสี่ตัวคือเก่า
เดี๋ยวเขียนก่อน
เด็กดังอีกแล้ว
เอา สี่เก้าสองศูนย์นี่แหละ
อ่ะยกมือบอกครับ
ไอ้ตัวเก่ายังว่าผมว่าหวยคือได้ตัวนี้วะ
ครับ สี่ สี่เก้าแล้วก็สองศูนย์
ครับ
นะครับ
แล้วเมียผมฝันนี่โอ้ยฝันไปแต่ถือเลขคักเลยมากินเขาวยังไงปานทำบุญวะเต็มเฮียนเลย
หลังจากทำพิธีเสร็จบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ครับแมนแมนแมนก่อนจะลงเสียนี่ผมฝันนี่สี่มือ ฝันซ้อนเลยนะสี่มือซ้อนเลย
ก็ฝันแบบเรื่องเรื่องราวเดียวกันหมดเลย
ฝันแบบ อืมฝันแบบว่าผู้เฒ่า
อืม ตัวใดก็
เอาเด็กหน่อยเอาเด็กหน่อยเพราะสิบห้าสิบหกนี่ล่ะ
สี่เก้าสองศูนย์
อ๋อ
มาให้
ครับ
ผมก็ว่าเฒ่าไปนี่บ่เอาแล้วเอามาแล้วมาแล้วว่ามันอยู่หลังให้
เลขสี่ตัวไป จับเอาบ่
สี่มือเลยเด้
เขียนเต็มๆไปก่อนเนาะ
ครับ
สี่เก้าสองศูนย์
ครับสี่เก้าสองศูนย์
เชือกเส้นนี้เป็นเชือกผู้หญิงหรือเชือกผู้ชายครับ
เสียผู้หญิงครับ
เชือกผู้หญิง
เสียผู้หญิงสี่สิบเอ็ดปี
เอาเว้น
ผู้ที่เพิ่น
ครับผู้มาผูกข้อนี่
ผู้เพิ่นปลูกนี่นะอายุเพิ่นสี่สิบเอ็ด
ครับ ครับสี่สิบเอ็ดปี
อืม
อันนี้งวดที่สามครับ
อันนี้เป็นงวดที่สามแล้ว
ครับงวดแรกก็ถืองวดสองก็ถือนี่งวดสามครับ
งวดแรกถือตัวใดครับ
เก้าสองนี่
เก้าสอง
ครับ
งวดที่สอง เก้าหนึ่ง
ครับ มีงวดที่สาม
นี่งวดที่สามอีก
โอ้อันนี้งวดที่สาม
นี่ได้ ครับนี่ได้เลขเท่านี้ล่ะ
มีมีเลขอยู่สี่ตัวนี่
ครับมีสี่ตัวคือเก่างวดก้อนกับสี่ตัว
ถ้าแม่นจับสามตัวนี่จับตัวไหนแล้วครับผมอาจารย์
ผมจักสิว่าจังไดว่าผมผมผมก็มัก นี่แหล้วผมมักเก้าสองศูนย์เลยแหละ
เอาเก้าสองศูนย์เลย
อืม
โอ้เพิ่นมักเลขตัวเก่าตัวนี้
ผมมัก
อืม
เก้าสองศูนย์
เอาเดี๋ยวที่
เนี่ยผมมักเก้าสองศูนย์ก็เอาสามตัวนั่น
เขียนให้เบิ่งสี่ตัวก่อนนะ
เอาตะ
คันเอาสองตัว
สามตัวนี้
อาจารย์เราว่า
นี่ผมมักเก้าสี่
อ๋อเอา
อืม
สองตัวนั่น
อ่าสอง
เขียนได้ครับ
เก้า
อืม
เก้าสองศูนย์เลยบ่
สองศูนย์สามตัวเนาะอา
เออเก้าสองศูนย์เลยผมมัก สามตัว
อาจารย์ลำที่อาจารย์ลำชอบนะครับจับใส่
มาในสองตัวผมมักเก้าสี่สี่เก้า
เก้า สอง
ศูนย์
ศูนย์แล้วก็สองตัวอันไหนก็อาจารย์ว่า
เนี่ยเก้าสี่สี่เก้านะครับ
อืม
เอาสี่เก้าเนาะ
ครับ แต่ว่าผมว่าเขาเลยเป็นอย่างผมฝันนี่ผมว่าเขาเลยล่ะ
ครับ
อืม
บัดเมียผมยังฝันดีอีกคนมาเต็มเฮียนเต็มชั้นหุงเขากระนำกับท่านผมว่า
อืม
อืม
ว่ามันแบบไหนอีกเนาะผมว่า
ครับ
เอ๊ะเท่านี้ฝันแม่นบ่เนาะผมว่า
บ้านเลขที่นะครับผมบ้านเลขที่ที่
สิบเจ็ดครับ
ฮะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
อ่า
ครับ
บ่มันสิหลายโตเอาเลขเสือกนี่มั่นแน่นอนเลย
มันสิหลายตัว
เออเอาเอาซ้ำนี่ละ
อืม
แน่นอนที่สุด
เดี๋ยวให้ให้อาจารย์ถือให้นะเขียนเขียนแล้ว
ครับแต่ว่าผมมั่นใจได้ครับ
โชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับนี่ผมมั่นใจแห้งเลย
นี่ครับเลขเสือก อืม
ผมมั่นใจแห้งเพราะมันได้
อืม
ถ้าจะตัด
ออกกระผาเลยนะ มันก็ออกมาสี่ตัวคือเก่าน่ะ
ถ้าจะ
ครับ
นี่นะผมมั่นใจได้เลขตัวนี้
ถ้าจะตัดสองตัวตัดอะไรก็
ครับ
ตัดได้นะแต่อาจารย์ล้ำแกตัดชอบแค่นี้
เออ
ผมมักซ้ำนี่
เก้าสองศูนย์กับสี่เก้า
ครับ
อาจารย์ตัดให้คือเก้าสองศูนย์กับสี่เก้า
ครับนี่แหละผมมักแถวนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากไปตัดเองก็จับได้อีกอยู่
ครับ
ก็มีสี่ศูนย์สี่สองจังซี่ก็ได้เนาะ
สี่ศูนย์
ครับแม่นแม่นแล้วแต่เพิ่นครับ
ครับ งวดที่สามแล้วเด้อพี่น้องนี่
ครับนี่แหละผมว่าเขาอีก
เลขเชือกเส้นเส้นเส้นเดียวตั้งแต่เริ่มแรกเลยแมันบ่ครับ
ครับเป็นเดียว ให้เจ็ดงวดครับ
โอ้เพิ่นว่าสิให้เจ็ดงวด
มีงวดที่สาม
ครับเพราะไว้เจ็ดงวดผมก็เป่าเทียนเป่าหยังไว้หมด
อืมเข้ามาสองงวดแล้วงวดนี้งวดที่สาม
ครับ
อ่ะพี่น้องแคปได้แคปไปเลย
มันออกจากผามากก็ออกไปได้ก็เอาไว้นั่นแหล้วเนาะ <laughs> มันออกสี่ตัวคือเก่าผมก็เงินไหล
ครับมักตัวใดก็ไปจับเอาเองก็ได้เนาะ
ครับครับ
สี่เก้าสองศูนย์ส่วนอาจารย์จับให้เก้าสองศูนย์
ครับ
กับสี่เก้า ครับ
นี่เท่านั้นนะครับ นี่
แต่ว่าพิธีของอาจารย์ลำเฮ็ดก็เป็นแปลกๆเนาะผ่าพันแต่ว่าเป็นจังได๋คือมีตัวเลขออกมาได้
ผมก็เอาผ้าพันเอา
ครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ครับ
เอาผ้าพันเอาก็เอาใส่เอาเอามันออกจากผ้าเอา
อืมผมก็ บ่ได้มาติดตามตอนตอนทำพิธีเนาะ
บ่บ่ได้มาตอนทำพิธีเนาะเฮาบ่ได้มาตอน
ครับแม่นแม่นครับ
อาจารย์ทำพิธีบ่ได้เดินทางมา
ตอนทำพิธีเนี่ยได้พันกระดาษหยังบ่ครับ
ครับผมก็พันผ้า
พันพันพันได้ผ่าซื่อบ่
ครับพันผ้าแล้วก็เอาไว้ครับเอาเสียกนี่ใส่เทิงๆผมก็
แล้วมันนี่
ทำวิธีครับ
ก็สิเป็นตัวเลข
ออกมาตัวใดผมก็เอาตัวนั้นเลย
เป็นตัวเลขขึ้นมันบ่ครับ
ครับออกมาตัวใดก็เอาตัวนั้น แต่ว่ามันหอดรอบมันนะหอดรอบเอาผ้าก็เอาผ้า
โอ้
ครับ
หอดรอบนั่งเอาผมก็นั่งเอา
ครับ
<laughs> มันออกจากผ้ามาเนาะผมอยากสิว่าจังได
เอา
ออกตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะ
มันตรงกันกับหม่องอื่นก็บ่ฮู้แล้วเนาะก็
ครับผมก็บ่ฮู้จักแล้ว
สิว่าเฮาเอามาจากผู้ใดมันก็บ่แม่นหรอกมันก็
ครับผมก็ลงวันที่เก้าเนาะลงรุ่นหมู่ดิ
มันก็มีโอกาสตรงกันได้เบิดนั่นล่ะเลขเนาะ
เนี่ยผมบ่ได้นั่งเอาเนาะผมเอาผ้าพันเอาเลยนะ
ครับ
ครับ
เปิดออกมามันออกตัวใดผมเอาตัวนั้นเลย นั่นล่ะมีเท่านั้นนะครับ ครับผมฝันดีครับก่อนสิลงเสียกนั่นล่ะ
มีเท่านี้
ครับ
อืมฝันสี่มื้อซ้อนเลยนะ
ฝันซีขึ้นซ้อน
โอ้ผม ครับจัง
กับเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ครับ
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วได้เลขแล้วกับมาฝันซ้ำอีก
บาดนี้ว่าถ้ามาเอาเลขแล้วอันนี้ ก็ฝันดีบัดนี้ มันก็มาเปลี่ยนเมียผมฝันบัด
อืม
ผมก็ฝันแต่ที่แรกพุ่นล่ะแต่ก่อนสิเอาเลขพุ่นล่ะ
เอาถ้าหาพี่น้องเพิ่นถามบ้านเลขที่เด้เพิ่นก็ดิ
อืม
หนึ่งเจ็ดมาครับ
สิบเจ็ดครับอันนี้
สิบเจ็ดเด้อพี่น้อง
สิบเจ็ด บ่ได้เขียนให้เด้ออันนี้
บ่เขียนให้ดอก
บ่ได้เขียนให้
อ่ะให้พี่น้องจำเอา
ครับ
สิบเจ็ดบ้านเลขที่สิบเจ็ดเนาะ
เพิ่นว่ามาบุญเฮียนมาเบิดบ้านหนึ่งเขานำก็บ่ทันเพิ่นว่า
โอ
อืม
มันเป็นแบบใดอีกเนาะผมว่า
้ ครับ
ก็ได้ถือคนก็สิมาเต็มบ้านแล้วว่าในงวดนี้
ครับ
ครับ
เนาะ
แต่มันออกอายุเราเด้ว่าหั่น
ครับ
อืม
เราได้สี่หกเด้ว่าหั่นอายุเราหกสิบสี่ปี
อืม
อ๋อ
เขาเจ้าก็ถือเราก็บอกอายุเรา
ครับสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็มักก็คือสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็เก้าสองศูนย์นั่นบ่ครับ
ครับเก้าสองศูนย์ผมมัก
อ๋อโอเคนะครับผมสำหรับแนวทางของอา
ครับบ่หลายตัวหรอกครับ
จารย์ล้ำนะครับเนาะทำพิธีเลขเชือก
แล้วก็บ่ก็บ่เปลี่ยนนะครับ เอาตัวเดียวก็ได้
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
ครับ
ครับ
โอเคเก้าสองศูนย์
ใกล้ใกล้มือแล้ว
ครับ
กับสี่เก้าเก้าสี่นะครับเท่านี้เด้อพี่น้อง
ที่เท่านั้น ครับ
สำหรับเลขเชือกอาจารย์ล้ำนะครับผม นี่เป็นงวดที่สามพี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณากันนะครับเก้าสองศูนย์แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่ตัวนี้คือตัวเน้นตัวชอบมันบังคับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผมอ่ะจากนั้นก็ขอบคุณอาจารย์ล้ำอะไรครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอให้เฮงๆ
สวัสดี
ครับ
ปังๆนะครับเด้อเงินทองไหลมาเทมาเลยครับนะอ่าผมก็เว้าบ่ค่อยเก่ง
ครับ
ครับอ่ะสาธุสาธุ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น